สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ตามคำเรียกร้องนะคะ มีคนขอมาเราจัดให้นะคะ เป็นรถตู้นะคะ คันนี้หัวจรวดนะคะ รถปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ ทะเบียนไม่ขาดนะคะ เครื่องเดิมดีเซลค่ะ สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะ สองพันแปดร้อย ซีซี ค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ คันนี้เจ้าของขาย เก้าหมื่นแปดพัน บาท ล้อแม็กใหม่นะคะ ยางดีทั้งสี่เส้น แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะคะ แอร์หน้าหลังโอเคนะคะ เบาะครบๆนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ โดยรวม เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ รถตู้เนาะ ใครกำลังหารถไปเที่ยวกันแบบทั้งครอบครัวนะคะ สบายๆ หรือว่าจะไปวิ่งนักเรียนอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะคะ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เบอร์โทรเจ้าของก็ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ เบอร์โทรใต้คลิปนี้ นัดดูรถกันได้เลยนะคะ นัดดูรถตัวจริงกันก่อนเนาะ ลองขับก่อนเนาะ หัวจรวดนะคะ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ พร้อมใช้มากๆนะคะ ทะเบียนไม่ขาดเครื่องเดิมดีเซลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันไปกดฝากกดติดตามช่องรวมรถมือสอง jk ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ